มาเซย มันอ่านว่าอะไรอะ marseille หรือ marseille
เอา AK ไปเก็บดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ยิงตัวมันชื่ออะไรอ่ะเมลินนะ มาลินนะเออ ดูมันถือ M4 นี่ เดี๋ยว
ไม่มีใครเล่นตัวลาอูนเลยเหรอ
เอา
ลาอูน
ลืมไปไม่เป็นไร ลองดูไปก่อน ว่าจะเอา
<laughs>
ไอ้เอ็กตอไป
ใช่เหรอ
อืมเทพกันเนอะรู้จักเหรอ่ะ ไม่อยากไปแย่งหน้าที่แบงค์มันโจรใต้อะ
อ๋อ กระโจนใต้จริงๆนะคนนั้น
แล้วเขาไม่ชอบวางจุดเดฟนะ นู่นวางอยู่กลางทาง
เขาอาจจะมีเทคนิคของเขา
อืม วันนี้ก็เล่นกับฝรั่งก็แม่งไม่รู้จะวางที่เต็มตีนผมไปหมดเลย แต่ซอมบี้เวลาผมฟันอยู่อะซอมบี้มันเหยียบแล้วผมเซไง เวลามันระเบิดอะเคมอ
ใช่ แล้วก็โดนตุบตับ
ผมไม่ได้เปิดไมค์อะไรผมเปิดลำโพงเล่นวันนั้นไอ้คลิปที่อัดวันนั้นผมลบหมดแล้ว
อืม
ลองเข้าไปดูปุ๊บโอ้โห ลืมไปว่าเปิดลำโพงเล่นแล้วเสียงมันเข้าอ่ะ
อืม
เสียงผมยิงเสียงเบยิงแม่งซ้อนกันมั่วไปหมดเลย
ใช่
อืม
อืม
เข้า
This is Team 3,
ทีมโอ
มาแล้ว
heading to the pharmacy.
อย่างเงี้ย
นะทีมโฟอะไรนี่มันทีมทีแล้ว
ไม่ใช่แบบสี่คนแบบอัดรวดเดียวเลยชั่วโมงหนึ่งสี่ด่านอย่างเงี้ยจบไหมชั่วโมงหนึ่ง
475K. Almost 20 kilometers per hour. Without stopping.
ด่าน แรกๆก็น่าจะสบายแล้วมั้งผม
Calm down, man.
ว่ามันน่าจะมายากแต่เนี่ย
Count your breaths.
แหละฝรั่งเศสเนี่ยแหละ
Nah, let him stress. It sharpens him up.
ถ้าเล่นครบทีมอะนะ
But you love me.
ไอ้ด่านนี้อะตอนท้ายไม่ยากเท่าตอนกลางทางนี้ เล่นกิตตี้กิตตี้แตกกลางทางตลอด
Tango's on the ground.
ไอ้เว็บด้านหลังอะไวเกิน
Time for the
ถ้าเกิดไม่มีเฮฟวี่เคลียร์ไม่ทัน
Check the pharmacy. Grab what we can and go.
อีกตัวหนึ่ง เออทันอยู่ มีเกาะเหลืองก็สบายใจ
โอ้โห
ลืมเปลี่ยนมีดอีกอะ
ได้ไงวะ
Let's See what this can do. I have a visual at the pharmacy.
อืมขาแดงขาแดง
หนูลืม เปลี่ยนมีดมา
We've reached the pharmacy. My pharmacy has been looted.
ลูกซองหาอะไรก็ไม่รู้
Team 2 is already reporting heavy contact. We have a body. It's Marcel.
Search him. Bags and pockets. We're looking for cephalosporin.
โอ้โห แหลกอะไร
Anything that starts with CEF.
เออไอ้ perk นี่ก็ดีเหมือนกันนั่นแหละเบ
เดี๋ยวนะเอ๊ะ เอไปอยู่ประเทศอะไรวะเนี่ย
ต้องเปลี่ยน ต้อง
ปิงมากกว่าชาวบ้านเลยนะ
อะไรเดี๋ยว ต้องเปลี่ยนเน็ตแล้วล่ะ
perk นี่
อืม
Lurker.
perk นี่มันก็ดีนะเนี่ยมันไอ้
Somewhere.
perk ที่ว่าโอ้ยอือหือ
Take a look at this.
ให้กู บรรยายให้จบก่อนสิ
Here goes the stick.
มันยิงหัวแล้วลูกกระสุนมันเข้ามาเองอ่ะ
Jeremy, Team 3 moving to the church.
เออลืมไปห้าโหลก ห้าโหลกมันต้อง อันนั้น
Got some!
ตรงนี้ผม เก็บ
I can't
จำไม่ได้แล้วว่ะ
แล้ว
stand the smell of puke at the base
เฮ้ย
ไอ้โบสถ์
anymore.
ไปขาดไปหนึ่งหนึ่ง
M2 มันอยู่ไอ้ตรง
We're getting the meds.
มันต้อง
ไอ้ข้างนอก
มันต้องข้างนอกสี่
ไอ้นี่ดิ
ข้างนอกสี่
They were here.
น่าจะไอ้ร้านยาอะไรนั่นแหละ บูนะ
ร้านยาเก็บแล้ว
ร้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Time for the steam juice!
ร้านยาเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
Not enough. Keep searching.
ข้างในสอง
โอเค
Blood trail. Looks like somebody made it to the church.
ขาแดง
อันไหน
โดนชูช็อตไปเถอะ
We need those meds.
อย่าให้กูไล่น้ำมนต์ถึงทิศที่สาม
Keep searching.
โดนไฟฟ้าช็อตแดกไปซะ
นี่ของชอบผมเนี่ย
Okay, done. Let's get these meds back ASAP.
โอเค เอกอัปเดตไอแชท
ไปที่เอ ซ
The bell! Let's move!
แต่เอซหรือเปล่า
อยากเห็นกูจังเลย
ผม
We'll be coming in from the north. Is the entrance clear?
ตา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 
Go! You'll get us all killed!
เฮ้ยมันวิ่งตามใครวะใครเสื้อสีแดงวะ
แคลร์
อืม โดนยิงไปหนึ่งนัดนะฮะ
อืม
Yeah! Correct one lurker!
เห็นไกลๆไม่ขึ้นชื่อกูนึกว่าซอมบี้ <chuckles> เดี๋ยวดูสีเป้าเอาแล้วกันเอออย่างน้อยมันก็แบบเวลาเล็งเพื่อนเป้ามันจะสีเขียว
Here goes the stim.
ได้ยินสีขายเขียว
I found something.
เฟนี่เบแฟร์แฟร์
Gas bag kill confirmed. I'll take that.
แฟร์แบบแหลก
โอ้ยกระสุนหมด
ๆข้างล่างเลยจ้าถึง
Woo!
แล้ว
That's got a kick to it. Ball in the ring.
บูอินเตอริง
I'm reloading.
ไม่มีปืนสามให้ผมถือเลย
ปิงฉันปิงฉันทำไมเป็นอย่างนี้
Who the fuck is guarding the north gates?
อืมขอปืนสามมันให้เรื่อย
เอาเรื่อยไหม
Negative.
เอาไปเลยไซเลนเจอร์
We can't let them pass these gates. Team 3 digging in.
ตรงนี้ก็ไม่มีเฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย
มันไม่ให้อะไรเลยอ่ะอ๋อ
เออ นี่มันชัด มันไปโผล่อยู่ไหนเนี่ย
Only in France, the guys guarding the gates go on strike.
กล่องเหลืองก็ไม่มี
We're going to need this.
นี่เล่นแบบไหนวะเนี่ย
Grab this medkit!
นี่ไงบิซิ่งชาร์จอยู่นี่ ระเบิดตู้ไหนดิ
Time to shred some Z!
ระเบิดฝั่งนู้นจะได้กล่องเหลืองอะ
ตู้ขวา ขวาบนขวาบนใกล้ประตูออก
อ๋อโอเค
ฝั่งนี้โอ้โห
Take a look at this.
อันนี้
มองไม่เห็นเลย
อย่างน้อยก็มีไฟฟ้าเอา
เลย อืม
หนึ่ง
Breach going loud.
เออ
โอเคนี่ไงเยอะเลย
There's got to be something.
ออเตอร์ทอร์เรต
Defenses.
เทอร์เรต
Found some defenses!
M4
Look what I found.
ออโตโทเรโตเอเคเปล่า
เฮ้ยลืมเก็บกระสุน
Machine gun locked and loaded.
มาสามกระบอกคนละกระบอกโอ้โหสี่กระบอกเลยฝั่งนี้เบ
Eyes on the
ยิง
อืม
street.
ทันไหมล่ะ
ใช่
มาฝั่งไหนก่อนมา
สตรีทป่ะแบบไม่ได้ยินที่มัน NPC พูดอะ
They're coming!
ขวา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 
ขวาสตรีทสตรีท
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยขวาไม่มีไฟฟ้า
โอ้โห
That's all you got?
โว้ย
ทำไมปิงฉันไปแบบนู้นแล้ว
กันทีฮะ
251ไปแล้ว
โอ้ยมันขึ้นมาแล้วกันที่
ไปโหลดโป๊ะเปล่า ไปโหลดหนังโป๊เปล่า
เออไม่ได้โหลดอะไร
Damn, I'm cold-blooded.
ผมโหลดแต่วันพีซนะผมไม่โหลดนะหนังโป๊
Great! Weapons empty!
ผมก็ไม่ได้โหลดนะใครก็โหลดกันแล้ว
เขาดูออนไลน์แล้วใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ดูไม่ดู
เออไม่หลุดมาตรงนี้ว่ะ
Give me a sec!
นี่มันห้าโหลหรือสี่โหลวะเนี่ยมันง่ายจัง
นี่ไงดู
อืม
โอเคขวาหมดซ้ายแน่หรือไม่ก็หลัง
ซ้ายซ้ายซ้าย
Got it.
ซ้ายมาแล้ว
Come get some!
เอ้ามีปืนคออ๋อปืนคอ ด้านหลังด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็น
That's all you got?
ใครอยากมาร่วมสนุกบ้าง
กรีดขวามือจ้า
อืมฆ่าละ
กรีดอะนะ
ไหน
ขวามือ
เอ้ยเอ้ย ใช่อืม ไหนวะ
My guns are dry!
โอ
มัน
้
ขวาไกลปะ
ไหนอะ ไม่เห็นมันไม่กรีดอ๋ออ๋ออยู่นู่น
โอ้ยเบ้เบ้อือหือหลุดมาได้ไงวะ
เอาหายตัวให้แล้ว
แม่งจะเข้าบ้านตัวอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยตรงนั้นให้
อ่ะ เอาหายตัวให้แล้วอ่ะ
ระเบิดบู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 
เตรียมไปกันข้างหลังเลยข้างหน้าไม่มีแล้ว
That will keep me going.
โอ้ยขาแดง <laughs> เหยียบเบรกทันเว้ยแต่
Au revoir,
รู้จักว่าเบรก
โหง่ายเลยว่ะ
bull.
เบสอะ
มีปืนคอตรงนี้ไม่ง่ายเลยว่ะ
รู้จักกันปะ
ป้อมป้อมหมดป้อมหมด
หมดแล้ว
โอเค
มาดิมาดิมาดิ
Dreaming anymore.
เอ้ยตัวอะไรมาข้างหลังวะ
ซอมบี้ทางด่วนมายังนะ
ยีด
ขาเขียวเอ้ยหัวเขียว
ข้างล่างเบ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอ้า upper ก็มีเดี๋ยวไปเคลียร์ upper ให้
โอ้โหโดนตบว่ะ
โอ้โห มันอ้อมหลังมา
ฉีดตัวเองไปก่อนนะเบ
Time for the
upper lower เขตอยู่ตรงไหนวะไม่มีเกาะสักตัวเลยนะ
me.
เมื่อกี้ทำไมมันขึ้นสองที่เลยวะ
You're not. Be more careful.
โดนตบมันดียิงไฟใส่แม่งเลยอืมตายอ่ะสัตว์
All you got is a big boy.
โอ้ย
อ้าว
เกิดไม่ได้
Threat neutralized. Looks like
เอ๊ะ
เออไปอยู่อะไรอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็กำลังถอยบูอยู่
ก็ยิง ยิงไอ้นี่ไว้ที่บูอยู่เนี่ย
ไม่ นึกว่าไฟที่พื้นไง มันคืนกับไฟ เอ้ยโอ้โหบูมาสามตัวเลยเหรอ ที่กูเสียสละค่าไปหนึ่งตัวไม่โผล่ไปสองตัวเลย
เออเบเบเบหนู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 
ไหนอะ
Au revoir, bull. I found something.
เบย์กำลังปั้มกับบูอยู่ตรงประตูขวา
โอ้
Here goes the stick.
แหลกจังวะ
อืมปิงร้อยอยู่คนเดียว
น่าอะไรงงเหมือนกัน สงสัยเอาผิดทางสงสัยเราต้องรีเน็ต
Give me a sec! Stay sharp.
หนีนี่หนีนี่ถึงกับหนีเลยดิ
Where are you, Team 3?
อันนี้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 อะไรอะไรอะไร
Fort Nieulon is reporting a swarm like we've never seen before. We need you at the square. The army left weapon caches there when they withdrew. You've got to help Team 2 recover those weapons.
อุ้ยอุ้ยระเบิดเบระเบิดระเบิดระเบิดเบระเบิดระเบิด
โอเค วิ่งมาทางนี้
ไปแล้วผม
Watch out for the bomber!
ไม่อยู่ด้วยแล้ว กินอยู่ไหนวะกินอยู่ข้างล่าง อีก
Shut that screamer up!
ที่ข้างล่าง
เอ้ย
I'm reloading! Watch out that screamer!
เม้นตรงนี้
Check this out! Damn, I'm cold-blooded. Reloading. Here goes the stim.
เม้นผม เต็มเลย
Lurker.
ไม่อยากเล่นกับตรงนี้เยอะกระสุนจะหมด
ใช่
Jeremy,
แห่ๆอยู่ แล้ว
moving through the modern art museum. News. I think we're in the clear. Correct, one lurker. Look at this.
เต็มแล้วอะ
Come on. Medkit here! Take a look at this.
มาหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนอย่าเพิ่งไป
Feel free to return the favor sometime. I'm up.
โอเค พาวลี่จะมาแล้ว พาวลี่ผู้โดน
Stay quiet.
สะพานสายรุ้ง
บลูอีกแล้ว
Team 2, right?
ไม่ใช่อะ <laughs> ขึ้นชื่อขนาดนั้น
แล้วทำไมคุณไม่หลบล่ะครับ
เวนฆ่าเพื่อน หลบยังไงอ่ะ เจอ slasher มันต้องหนึ่งหนึ่งกับบูสิวะ ลืมดูเลือดไง
ฟันเพลินฟันเพลิน
กำลังลำกระบองไฟฟ้าอยู่ อีทไม่มี
I found something.
โอ้ปืนกับดออะไรกัน
You'll do.
มีขาแสดงอยู่ข้างในสนั้น
ผมยังเปิดไม่หมด
มีอะไรบ้าง
เอาไฟฟ้าไว้ตรงไหนดีว่าไว้ตอนจบแล้วกัน
special สิ
I'll take that.
เอา special แล้วกัน
ตึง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 
ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านี่หว่า
Let's sneak through.
เรียนอยู่เนี่ย
We're going to need
อะไรอ่ะพี่ เออ
Our grid is switched on.
Check this out.
อ่ะ
สามคนมีอะไรหกอันเหรอ
Time to shred some Zeke!
ว้าวตรงนี้ปีนได้ด้วยเหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้โอ้เล่นมาตั้งนานรถแวนตรงนี้ปีนได้ด้วย
The van is here.
เบิดไปเลยดี กว่า
Clear way for the cutters.
อืมอืม
เผื่อได้เอ็มฟงเอ็มโฟ มา
Stand clear.
ซ้ายมา
Take this defense here.
รถอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทางนู้นละมั้ง
รถอยู่ฝั่งนู้น
ยิงตัดกำลังไว้อยู่
That's all you.
บูป่ะ
Heads up!
เออใช่
Bomber is history.
ไอ้ถมถุยอย่ามายุ่งกับกู
That bull is down!
เด็ดบูอีกเจ้า
Up! Here goes
ตายยากตายเย็นวะฮะ
ซ้ายมาอีก แล้ว
Over here!
ตายยากตายเย็นตายยากตายเย็นตายยากตายเย็นจังนะ
Damn, I'm cold-blooded. They're all over the van! I was born for this.
โอ้ยเบยยิงอันนี้ผมนะ
เดี๋ยวนะผมหลบนี่อยู่ว่าแต่ออฟอยู่ไหนเนี่ยหาอยู่เนี่ย
เนี่ยไม่รู้เนี่ย
เอาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไปทันเปล่าไม่รู้แต่ได้ติด
ใครอยู่ข้างในเนี่ยลี่อะ
เออออกไม่ได้เนี่ย
<laughs> ก็ว่าเห็นใครยิงยิงอยู่ข้างใน
เพิ่งเข้ามาเก็บของรถแวนโอเคได้ละรอดอยู่
มีคนโดนขัง
โอเครถอยู่นี่ไอ้ตรงนี้มันปีนได้ด้วยนะเพิ่งรู้เนี่ยไอ้ตัวรถเนี่ย
ไหน mark หน่อย
เนี่ยไอ้พวกเนี่ย
อ๋อ
ไอ้บนรถแวนเนี่ยไอ้ตรงใกล้ๆกับไอ้ที่ส่งของเนี่ยเล่นมาตั้งนานกูเพิ่งรู้เอ้า
โอเค เอา
อืม
โอเค
Don't worry, I'm not keeping score.
ครับ
อีกตัวไปไหนวะ
จุดเป็นจุดพัก
อ้าวไม่ทัน
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่มีไฟฟ้าอยู่
รอ
โอเค
อีกตัวอยู่ตรงไหนอะ
ตัวอยู่ฝั่ง
อ๋อไฟฟ้าโอเคที่รี วาง
Do you have to make so much fucking noise?
อีกตัวข้างในอ้าวโดนกดแล้วน่ะ
มีเม้นต์อีกไหม
ตัวข้างในออฟดูแลใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวนี้อยู่กับเบย์ดีกว่า
Here they come!
โอเคเปิดหนึ่งอันตรงนี้กำลังอันที่สอง
เอาใกล้ๆก่อนเบมันใกล้กว่า
อะไรเดี๋ยวผมไปส่งแป๊บ
อืมเดี๋ยวกันอันนี้ให้มีไฟฟ้าอยู่ไม่กลัว
That's all you got? Defense kit here. We're exposed out here. Get the boxes to the van.
ส่งแล้วหนึ่ง
โอเค
Please be good.
งั้นกำลังไปเอาส่งอันที่สอง สบายแม่ปีนขึ้นรถแวนได้ ไม่ใช่พนักงานที่รู้
เดี๋ยววาง Band-Aid ไว้ใกล้ๆรถนะ ออฟทางนู้นเป็นไงบ้าง
อืมปล่อยมันล้มก่อนมีออโต้อยู่ฝั่งเนี้ย
เอ้า เอ้าตะกี้กูเก็บมาแล้ว What the fuck
อุ้ยระเบิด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 
Give me a sec.
อะไรวะ
Yeah.
ที่กูเก็บมาแล้ว
Time for the steam. Take a look at
ตรงนี้นะ
อ๋อโอเคมันส่งไปแล้ว
this.
Bandage ตรงนี้นะจ๊ะ
มันย้ายที่แล้วนะเบอ๋อยังเหลืออีกตู้หนึ่ง
โอเคตรงนี้มาตรงนี้
เหลืออีกตู้หนึ่ง โอเคเดี๋ยวเอาอันที่สามไปก่อน
เฮ้ยกูโอ้ยเบผมโดนไอ้นี่ว่ะล้างตา
กำลังไปกำลังไป ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เบไปช่วยออฟก่อนเดี๋ยวนี่ดูแลไอ้ตรงนี้เอง
โอ้ยไม่ทันแน่เลย
หายตัวให้แล้วหายตัวให้แล้วผมมาเข้าไปอยู่ เหม็นหมดแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยหืม เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
I'm reloading.
ฮะฮะ โดนว่ายน้ำซะ ด้วย
Damn, I'm cold for. Au revoir.
แถวนี้มีเม้นไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
โอ้ใจเย็น
เมื่อกี้
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมมานี่
ๆผมไปเก็บพยาบาลไป ตรงนี้อยู่นี่นะ
Check this out.
อ่าฮะ
Bandage
อันที่สี่จะได้ละโอเคได้ละ เหลืออีกอันหนึ่ง
มีฝั่งนี้เมาฝั่งนี้เลยนี่
โอ้มาเยอะเดี๋ยวเจอเม็ดละเจอเม็ดละ เอ้าไอ้นี่ล้มอยู่เนี่ย
NPC
ใช่ใช่
โอเคอีกอันหนึ่ง
กระสุนผม กระสุนหมดกระสุนหมด รีบดึงไว้ดึงไว้ก่อนขอเก็บตุนแป๊บ
อุ๊ยอื้อหือเกือบดีนะกูไล่น้ำมนต์ทัน แบนเอดอยู่ไหนวะเบ
อยู่นี่นี่
Take a look at this.
หน้าถังหน้าถัง
อ๋อโอเค
That will keep me going. Check this out.
รถอยู่ไหนวะเหี้ยวิ่งหารถ
รถเลยนี่นี่
รถเนี่ยใกล้ๆถังอ่ะออฟอืมใกล้ๆถังโอ้ยหลังเยอะหลังเยอะ
I'm
โอ้
ครบแล้ว
reloading.
อะไรตีวะ
รอ ลูกกระสุนใกล้หมดจะเก็บเลยนะนี่หมดยังหมดแล้ว
โอ้
They're coming!
ย เอาหมด หายแล้ว โอเคมีลูกซองอยู่
มากลางแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งออโต้แป๊บ
ขาแดง มาแล้ว
Swarm coming from the street!
ไปเด็บกลางเด็บกลาง มีปืนกลปอะไรไหมไม่มีเลยชิบหายแล้วโอ้นี่ไงมีถังกระสุนอีกถัง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Lurker!
โอ้ซอมบี้มันก็ มาไว เกิน
That's the end of that lurker. Great! Weapons empty! Give me a sec! Here!
อุ้ยโอ้โห มาตบที่ด้านหลังได้ยังไง
มาล้อมรอบ
เลื่อยจะหมดแล้วว่ะเบ
อยู่ในการ
ผมตุยอยู่ตรงประตูเนี่ยกัน โอ้โหมึงตบแบบบลูทูธ
เผาลี่
เฮ้ยเบเลื่อยหมดเบเลื่อยหมด
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยสองคนสองคน สองคนสองคนเข้าเลย
เข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ยเอ้ยเลื่อยหมด
ความเป็นจริงกูว่าไม่รอดอ่ะ
We lost contact with Fort Nulon.
แม่ยังใจดีนะมีถังกระสุนสองถัง
Last transmission was about the size of the swarm. They couldn't see the end of it.
ใช่ มีบนและ ล่าง
Our base won't hold, even with these weapons.
โอ้โหมาสักขนาด นี้
Nulon's missile cover is critical. We have to reach them.
รีทูวี
ไปไปยังไปได้ต่อ เน็ตน่าจะไม่แย่มาก
โหลดเสร็จแล้วอ่ะเด็
เฮ้ยไม่มี ไม่โหลดไม่โหลด โหลดอะไร
โอ้
ไม่เจอ M4